ดูกรงบุชเบบี้สำหรับเลี้ยง outdoor นอกบ้าน สวัสดีครับผมต๋อง MY HOME MY ZOO ครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่พาเพื่อนๆไปดูกรงบุชเบบี้เลี้ยงในบ้านเนี่ยวันนี้ก็จะมาทำตามสัญญาว่าจะพามาดูกรงบุชเบบี้สำหรับเลี้ยง outdoor นอกบ้านในฉบับของ MY HOME MY ZOO เนี่ยว่าใช้กรงแบบไหนยังไงก็สำหรับข้างนอกบ้านเนี่ยผมมีทั้งหมด6กรงนะมาเดี๋ยวพาไปดูพร้อมๆกัน นี่ครับสำหรับกรงนอกบ้านนะครับ สิ่งจำเป็นที่ต้องมีสำหรับกรงนอกบ้านนี่ก็คืออันดับแรกนะ กรง safety เห็นไหมว่ามันจะมีให้เราเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะเป็นกรงครับเพราะว่า พอเวลาอยู่นอกบ้านเนี่ย ก็ต้อง ปลอดภัยนิดนึง ป้องกันการหลุดของเขานะครับมาเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในก่อน แล้วก็ปิดประตู ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ สำหรับกรงนอกบ้านของผมเนี่ยก็จะ เป็นกรงที่ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะเพราะว่าจะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นพื้นที่ข้างบ้านของผม ก็ ใช้พื้นที่ไม่เยอะเท่าไหร่ใช้ได้ทั้งหมด6กรง แล้วก็ สามารถเพาะได้จริงๆนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันก็จะเป็นกรง ขนาดประมาณ1เมตรคูณ 70-80 เซนประมาณนี้ กล้องมันจะแคบหน่อยพอดีข้างในมันแคบก็จะมี ขวดน้ำมันก็ใช้แบบขวดสำเร็จรูปทั่วไปติดให้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องเปิดให้อาหาร อันนี้ก็คือพอเป็นภายนอกเนี่ยเราก็ออกแบบให้มีช่องเปิดให้อาหารจะได้ให้ง่ายๆไม่ต้องกลัวเขากระโดดสวนออกมา ประตู เปิดสำหรับไว้เก็บของเก็บอะไรที่มันใหญ่ๆข้างในครับแล้วก็นี่ที่สำคัญรังนอนก็จะเหมือนกับกรง indoor ก็คือแบ่งเป็น2ชิ้น ก็จะเป็นไซส์ประมาณของ นก cockatiel ครับ เนี่ยจะเปิดได้เปิดให้ดู เนี่ยเปิด เนี่ยเห็นไหมจะมีเปิด2ชั้นก่อนแล้วค่อยเปิด ที่เห็นผงขาวๆอันเนี้ย มันคือแป้ง TikTok สำหรับกันมดกันแมลงนะครับก็ โรยไว้รอบๆคือจะเห็นว่ามีรอยแป้งอย่างเงี้ย ก็คือ มัน ผมเอาใช้โรยไว้รอบๆป้องกันมดกันแมลงครับ มันไม่เป็นอันตรายนะเพราะว่าไอ้ตัวแป้งเนี่ยมีไว้สำหรับทาตัวสัตว์อยู่แล้ว เอาละ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านใน เนี่ยจะเห็นว่า มีคนออกมาดูครับ คืออย่างเงี้ยปกติตอนกลางวันเขาจะไม่ค่อยออกมากันนะเพราะเขาหลับอยู่สงสัยไม่คิดไปเปิดรังนอนเขาเลยตื่นออกมา อ่ะมาต่อก็ กรงเนี่ยขนาดประมาณเมตรคูณ70 เซนแล้วผมก็ใช้วิธีทำเป็น2ชั้น เห็นไหมเอ่ยอันนี้ชั้นล่าง แล้วก็ นั่น ชั้นบนแล้วก็ตัวเนี้ยจะมีช่องกั้นกลาง แล้วเอาไว้วางถาดสำหรับทำความสะอาดเก็บอึเก็บฉี่เขาครับก็ใช้หนังสือพิมพ์รองแล้วก็เลื่อนถาดออกมาเป็นถาดเนี่ยเห็นไหมเลื่อนถาดออกมา อันนี้ก็เป็นถาดไซส์มาตรฐานนะครับก็คือผมออกแบบกรงให้มันขนาดเท่ากับไซส์มาตรฐานมันจะได้หาซื้อหาเปลี่ยนง่ายถ้าเกิดมีการชำรุดเสียหายขึ้นมาครับ ก็ จากที่เห็นนะครับคือหลักๆเนี่ยกรงก็แทบไม่ต่างจากสำหรับเลี้ยงในบ้านจะต่างกันก็ตรงที่มีห้อง safety เพิ่มขึ้นมาเป็นประตูตรงนี้ เท่านั้นเองแล้วก็มีตัวช่องใส่อาหารเล็กๆสำหรับเปิดง่ายๆภายในก็จะมีติดขอนไม้นี่2จุดให้เขาได้กระโดดได้ปีนหลังจากเห็นห้อง safety แล้วเห็นตัวกรงเขาแล้ว แล้วก็ตัวประตูต่างๆเนี่ยตัวช่องเปิดต่างๆก็จะมีตามนี้ครับแล้วก็สิ่งต่อมาที่สำคัญสำหรับกรง outdoor ก็คือตัวหลังคา นี่ ตัวหลังคาจะเห็นว่าหลังคาเนี่ยผมก็ยังมีตะแกรงอยู่นะก็คือเอาง่ายๆตัวตะแกรงเนี่ย ผมใช้ครอบทั้งหมดของกรงเลยก็คือป้องกันการหลุดคือไม่ว่าจะหลุดยังไงเนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่นี้มีตะแกรงครอบอยู่ แล้วตัวหลังคาเนี่ยสิ่งที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นตัวเมทัลชีตแล้วก็หุ้มด้วย ฉนวนกันความร้อนครับก็จะเห็นไหมสีเงินเงินเนี่ยคือฉนวนกันความร้อนกดแล้วมีเสียง มันก็จะเป็นตัวโฟมสำหรับกันความร้อนอีกทีหนึ่งเพราะว่าในการเลี้ยง outdoor เนี่ยต้องดูด้วยว่าเราตั้งพื้นที่กรง ไว้ในที่โดนแดดหรือเปล่าอย่างของผมเนี่ยตรงเนี้ยตอนเช้ากับตอนเย็นอาจจะมีตัวตึกตัวบ้านบังอยู่แต่ว่าในช่วงเที่ยงเนี่ยแดดเขาลงมาตรงๆเลยเพราะฉะนั้น การเลือกใช้หลังคาแบบนี้ก็จะทำให้ป้องกันความร้อนเข้ามาภายในกรงเขาทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องร้อนจนเกินไปครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่ากรงแบบนี้เลี้ยงได้จริงๆไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐาน หลักฐานก็คือตอนนี้มีบุชเบบี้คลอดลูกอยู่2กรงเลย เดี๋ยวเรามาแอบดูลูกเขากัน ผม รู้สึกว่ากรงหนึ่งจะ10กว่าวัน แล้วก็อีกกรงหนึ่งนี่เพิ่งคลอดได้ประมาณ 3-4 วันเองครับ ผมก็ไม่ได้เปิดดูมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันว่าไอ้กรงที่10กว่าวันแล้วเนี่ยจะตัวเท่าไหร่ มาเริ่มจากกรงแรกครับ เดี๋ยวผมขอใช้เสียงเบาหน่อยนะ กลัวเขาตกใจ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมนะ บางทีแม่เขาก็อาจจะบังลูกอยู่ เดี๋ยวแง้มๆให้แอบดูกันก่อน อ้าว ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ ถ้าไม่อยู่ฝั่งนั้นก็ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ มาดูกัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ต้องมีกรงสองฝั่งเนี่ย เพราะว่าเวลาบุตรที่เขาคลอดลูกอะครับ ตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเขาจะแยกกันนอน ก็เลยต้องมีบ้านสองโพรงให้เขาแยกกันอยู่ มาดูกัน เราจะแอบดูแค่แป๊บเดียวนะครับ จะได้ไม่เป็นการกวนคุณแม่เขา ทีนี้มาดู กรงต่อไปครับ กรงนี้รู้สึกว่าจะได้ลูกแฝดนะ มาดูกัน อ้าว เปิดผิดฝั่งครับ มาเปิดฝั่งตัวผู้อีกแล้ว มันก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้ มาดูกันครับ เห็นไหมเอ่ย ฝั่งนี้ยังตัวเล็กอยู่ครับ เห็นไหม เกาะอยู่ข้างๆเป็นก้อนๆ ไปเราจะไม่กวนเขาเยอะนะครับ ครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปพาดูกรงเลี้ยงบุชเบบี้สำหรับแบบ outdoor แบบนอกบ้านนะว่าใช้กรงแบบไหน ก็หวังว่าเพื่อนๆเห็นเนี่ยก็ จะสามารถเอาไป adapt ทำเป็นกรงบุชในแบบฉบับของบ้านของแต่ละคนได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ ขอบคุณครับ